ห่วยเฮ็ดอีสังอันนี้
<laughs>
โธ่
กางเต็นท์พี่น้องกางเต็นท์
โอ้
สวัสดีพี่น้องสวัสดี
เอ้า
เอฟ ซี เบิร์ดสุขุมทุกคนพี่น้องวันนี้บ่าวสุกกะสิ
มื้อนี้
<laughs> ออกมานอนนอกบ้านเนาะพี่น้อง
โธ่อยากนอนอันนั้นตากหมอกหน่อยหนึงเนาะโฮมสเตย์เพิ่นว่าแม่นบ่วะ
มีโฮมสเตย์ มาสินอนอยู่นี่ได้พี่น้องมื้อแรกนี่เดี๋ยว
หม้องนี้บ่
เออ
อ๋อ
อาสุกสิมานอนตากลมหนาวพี่น้องนอนตอบรับลมหนาวแล้วก็ส้มเดือนยามมื้อแรกเนาะนอนคนเดียว
อ๋อ นอนคนเดียวอีกวันนี้
แม่นพี่น้องเอ้ย
โอ
ว่าสุกสิ
้
อันนี้ลองเต็นท์ใหม่ก่อนติ
บ่ย้านบ่ <laughs>
อย่าดอกอีปิ้นปากก็มาทางนี้เนาะเพราะว่าเฮ้ยจะเอาปากไปทางนั้นเนาะจังสิแนมเห็นนั่นน่ะตะเวน
คักเฮ้ย ทางใดก็ได้
ทางนั้นตะเวนขึ้นยามเช้ายามนี้ยามเช้ามันขึ้นทางนั้นพี่น้องทางหลัง
อืม บรรยากาศสวยงาม
ทางนั้นตะเวนตก
ตะเวนตกภูพี่น้องเอ้ยอ้ายเพิ่นสิมานอนผู้เดียว
ทำคลิปนอนนอนนอกบ้านหนึ่งคืนเนาะพี่น้อง
อืม
นี่
โอ
เป็น้
ได้เต้นได้พี่น้องเอ้ย
มันสิตอกอันนี้กันติถ้าเบิ่งกันว่ามื้อแลงสิมีไผมานอนนำพี่น้อง
<laughs>
สิมีผีมานอนนำอยู่บ่
ก็ย้านอยู่
เนาะ
นอนส้มกองเพื่องเผาเพื่องวะ <laughs> โธ่มีการตอกกันไว้อีกเนาะ
อยากมันล่มพี่น้องมื้อแลงอยากมันล่ม
โอ้เขาก็เขาเจ้าก็มีแนวให้ตอก
แม่นมื้ออื่นสิไปซอยเขาไอ้ดอนเนาะพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ไปว่าสิไปก็
มื้ออื่นเนาะ
เมื่อยเนาะพักผ่อนมื้อหนึ่ง
แบะมื้ออื่นเอาจักรไปเลยได้พี่น้องหลายๆอันช่วยกันช่วยไอ้ดอนพอดีน่าจะแล้วมื้ออื่น
ซอยกัน นี่แก้วพี่น้อง
แก้วแก้วคันซั้นก็รอเบิ่งมื้อแลงเนาะ
ผู้ใดอยากมานอนนอกบ้านมาเด้อพี่น้องเด้อสิพาออกมานอนแต่ว่าขันมาขันมาสิพาไปพุ่นแหละไปภูไปพาพุ่นแหละพี่น้องเนาะบ่ได้นอนในแถวนี้
โอ้ ไปแถวอันนั้นบรรยากาศสูงๆพี่น้องมันจั่งม่วน
กันลบอยู่ว่า
หาแนวมากินอยู่บ่มื้อแลง
ก็หาแนวมากินเลย
<laughs> เอ้าหรือว่าจะสิแบบนั้นเนาะแล้วก็มีแนวอาหารกินอาหารเดิมตั่ว
นี่ได้อเฮ้ย ขนมขนมโอ้ ໂອ້ ໝ່ອງນີ້ຢາກລຸບໆว่ะ ลุบๆน้อยหนึ่ง โอ้ นอนไปทางใดก็ได้แต่ว่าเนาะ
อืม
แล้วแหละพี่น้องเอ้ย
มีไผถือหรอก
เข้ามาข้างในโอ้คักเป็นคักว่ะ
โอเค เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
มื้อแลงคือสินอนม่วนเนาะ
ผ้าแพรเอออันนั้นเสื้อก็บ่ต้องหาแต่มีเนาะมันหนุ่มนะ
บ่หาแต่มีเพราะว่ามันเฟื่องพี่น้องห้องเฟื่อง
พอห้องเพื่อน
มีแต่ ผ้าห่มเอามาอยู่บ่มื้อแลง
เออเทื่อจะหนาวหั่นติ
ยุงก็มีมุ้งแหล้วเนาะนี่เนาะ เอ้ยยุงเข้ามาบ่
<laughs> แล้วพี่น้อง
แก้วพี่น้องแก้วมื้อแลงเจอกันแน่บัดนี้
นอนต่อเออตากน้ำหมอกยามกลางคืนโอ้ม่วนเด้
บรรยากาศพี่น้อง
บรรยากาศหนาวๆเย็นๆแบบนี้
อืม ทางหลังนี่ให้เห็นบรรยากาศตะเวนตกภูเนาะ
ตอนเช้านี่
แต่ว่าตื่นเช้าก็สิพี่ทางนะ
วิวบรรยากาศตะเว็น
ตะเวนสิขึ้นทางนะพี่น้อง
ขึ้น ตอนเช้าๆ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อ มื้ออื่นเช้าพี่น้องบ่าวสุขสิถ่ายให้เบิ่งว่าตะเวนมันขึ้นงามส่ำใด บ่าวสุขสิลุกแต่เช้าเนาะ ก็มาลุ้นว่ามื้อแลงสิมีอิหยังอยู่บ่ <laughs> สิมีผีมาอยู่บ่พี่น้อง นอนอยู่นอกทุ่งนาคนเดียว ไปแล้วพี่น้องเพื่อนนี่ว่านอนเนาะไปนอนอยู่พุ่น <laughs> เดือนสิขึ้นแล้วเนาะ มาสุกก็เตรียม ผ้าห่มแล้วก็หมอนแล้วก็แนวฟังเพลงเนาะ สิไปมันบ่แมบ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 บ่ ไฟอันนี้
แมป
ไฟมันแห้งหลาย
แมปอยู่หน่อยหนึ่ง
ไปพี่น้องเจอกันอยู่พุ่นน่ะโอ้ เอาเป๊ปซี่กิน
ไป
เฮ็ดจะได้นี่
ปิดไว้ปิดไว้เข้ามายังใหม่มันได้เข้ามานะ โอ้บักคำสิงมาเด่นน้ำเนาะ สิงปิดดิ
ปิดยังไงเนี่ย
พูนทักทึกผมบักห่ามึง
อ๋อ
เห็นบ่ยังใหม่
นอกจริง
เดี๋ยวตีไปเอาไก่ไปไปจับไก่
ๆจะเฮ็ดหยังอีกนี่
ต้มไก่ได้เว้ย
โอ้ยเลิกเลย
ดิดเด็ดเด็ดแม่งอันนี้เห็นบ่พี่น้องนี่แม่งใหม่มันมาไว้ไว้ <laughs> เดี๋ยวเปิดเพลงพังก่อนพี่น้อง เปิดเพลง ม้วนฟัง กูดื่มเอานะมา
พ่อแม่พี่น้องข้างหลังเนาะ <laughs> อันเป็นแบบอันนี้ <laughs> พี่น้องเดี๋ยวเดือนขึ้นเนาะเดือนบ่ทันขึ้นพี่น้อง
โอ้ยมันบ่มีแล้ว
มีสิงหากะสามมื้อผ่านเดือนเพ็ญ บาสุกขึ้นไปเอาก็เลิกน้ำหมู่มาเล่นน้ำพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งสิถ่ายเดือนให้พี่น้องเบิ่งโอ้ ส้มเดือน
กูนอนร่องก็ต้องโปะนี่กูนี้หาสี่สองสามคนกูชูต้องโปะนะคะเสือซองเครือเขานั่น
ปิดเดอะซิงเออลืมไป พ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำหมอกมันอันนี้เนาะ หมอกมันอันนี้อันนี้ ฝนตกนี่กันน้ำบ่ได้ได้ได้สิงเด้อกูว่ากันได้แต่ลม <laughs> เต็นท์ตัวนี้บ่ได้บ่ได้
เราช้าสี่สี่
อยากเย็นๆเห็นบ่
ต้องบอกว่ามีประสบการณ์
พี่น้องเอ้ย
โอ้ เดี๋ยวบอก
พวกนี้ก็สิเมื่อยเนาะ เขาก็สินอนผู้เดียวพี่น้องเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่ง อ่าเดือนเนาะ ว้าว ตอนนี้เดือนก็ งามอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา อ่าเขาเอิ้นจักทุ่มเนาะสี่ห้าทุ่ม ห้าทุ่มสิบแปดนาทีหรือว่า สิบเอ็ดโมงสิบแปดนาทีเนาะพี่น้องบ่าวสุกก็เอา เอ็ม พี สาม ออกมาฟัง ฟังหมู่ก็เมื่อยเนาะ เดี๋ยวบ่าวสุกสิให้เบิ่งอ่า เดือนเด้อ เห็นอยู่บ่ล่ะโอ้งามอยู่พี่น้องเอ้ย นอนนอนฮะ <laughs> ปิดดีๆเนาะ เป็นคนใครเป็นคนกลัวผีนี่นอนไม่ได้นะพี่น้อง นอนผู้เดียว ใครกลัวไม่ต้องมานอนนะ ว่าเป็นตาสวง โอ้ หมอกแห้งอันนี้พี่น้องเห็นบ่ โอ้มันเป็นน้ำ เป็นน้ำลงมาเลย บรรยากาศข้างในเต็นท์ก็ บ่บ่หนาวเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าข้างนอกหนาวแฮงอีหลีเบิ่ง อยากรู้ว่าหนาวหรือบ่หนาวก็เบิ่งอันนี้เนาะ หมอกที่มันลงนี่ มันซึมออกมาเข้ามาข้างในเลย แต่ว่าอากาศบ่เย็นเลยอยู่ในเด้อ น้ำสิย้อยใส่หัวเขาแนวนี้ เต็นท์มันเป็นแนวนี้บ่พี่น้อง หรือว่ามันมีแนวกันน้ำอยู่บ่ บ่าวสุกสิลองไปหาซื้อเบิ่งเนาะ โอ้โห บรรยากาศแบบสุดยอดเลยดิพี่น้องเอ้ย หมอกให้มาหมอก My God คักอันนี้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศเนาะ เดี๋ยวถ่ายตะเวนขึ้นพี่น้อง เราก็นอนถ่ายจักหน่อย อุ่นหลายพี่น้องเอ้ย อุ่น อุ่นอุ่นบ่ได้หนาวเลย อุ่นน่ะดีหรอ คือนี่ฮะ อืม ນອນຕໍ່
โอ้ตะเวะ คนกำลังคืออินดี้มานอนเผาเจ้าของบ่ ฮะ อินดี้ มึงนอนอยู่นี่บ่เจ้าของอ๋อ บักกี้ทั้งอีอินดี้ฮามึงมันอยู่ปีเบิด โอ้กี้ มึงมานอนเผาเจ้าของ โอ้นอนแต่คืนนี้ผุนเบิดผุนอีอินดี้เห็นอยู่พอดีฮะเอ้ยบักกี้ มันจะมาเป็นตาหักมันแถละวะอัน เออมานอนเผาเจ้าของมันเซย นอนเผาเจ้าของมันเซยอีอินดี้ก็อยู่เทิง <laughs> เออ แอนนออินดี้เอ้ย เจ้าของกับบ่ทันตื่น อืม อดได้เจ้าของก็ได้ นั่นนอนคักอันนี้นั่นนอนม่วนอุ่นมา
มาดูนี่ท่านผู้ชม <laughs> เอ้ยนอนม่วนหลายพี่น้องเอ้ยจนตะเว็นพี่ ขึ้นก่อนพี่น้องขึ้นเมื่อเฮือนก่อน อะไรเนี่ย ตะเว็นแย่ตูดแล้ว บ่าวสุกก็ลงมาหอบที่สองเนาะพี่น้อง ยายเนี่ยเอาขึ้นเอาผ้าห่มขึ้นไปไว้ <laughs> เมื่อคืนนี้ นอนม่วนนอนดีพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่เห็นบรรยากาศตอนเช้างามๆมีแต่อีแม่ได้แล้วย่างลงมา พอดีก็ให้แล้วอันนี้ บ่าวสุกสิกูเต็นก่อน เออ เอาอิหยังมาเนี่ย เอาน้ำหอมมาฉีด น้ำหอม <laughs> กูวันนี้พี่น้องพอสุกสิกูเต็น มื้อเช้านี่เป็นจะได้เลยเนาะ <laughs> อีแม่ อันนี้ให้อยู่บ่ถ่ายบรรยากาศงามๆให้อยู่บ่เด้ ว่าเมื่อคืนนี้มัน อันนี้ได้พี่น้องเอ้ย นอนม่วนบรรยากาศดีดี แก้มไข่ไข่ละผู้หน้าแดงแดงไอ้ฮักเจ้าแหงจนบ่กล้าบอกไผ เจ้าน่าฮักจนใจอ้ายหลง สิให้อ้ายปลงก็คงบ่ได้ โอ้ย กลับ กลับบ้านดีกว่าพี่น้อง เอาพี่น้องเออมาปิดคลิป สมุนสองโตมานอนนำเฮาได้คือดีเนาะ แม่นบ่ <laughs> แต่นอนนำอ้ายบ่กี้ โอ้เห็นเจ้าของออกมานอนนอกก็เนาะซะอินดี้นี่เหม็นเด้อ มันไปกินของเน่า บ่กล้าจับมันพี่น้องเอ้ย อื้อ โอ้ตาฮักอยู่เด้อมานอนนำเจ้าของ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิเบิดเพียงส่ำนี้แหล้วพี่น้องเอ้ย ก็นอนไร่นาหนึ่งคืนเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมีแบบหลายๆคนพี่น้องไปนอนแบบเป็นหมู่ ไอ้ดอนน้อยๆแบบไปไกลพู้นแหละพี่น้องเอ้ยหาไปใส่เบ็ดกบเบ็ดปลาเบ็ด ไปหาอยู่หากินหั้นแหละพี่น้อง ตั้งแคมป์นอนนำเนาะพี่น้องเนาะ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องบ๊ายบายฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวสุขแหน่ มื้อนี้ก็เอาบรรยากาศนอนนามาฝาก เฮ้อ บ๊ายบายแหน่น้องอินดี้ บ๊ายบาย บ๊ายบายอีโตมิน